เอ๊ยยังไงแพทณปภาตำรวจนายณภัทรเลิกกันแล้ว ความสัมพันธ์คลุมเครือซะแล้วสำหรับคู่ของแพทณปภากับนายณภัทรหวานใจนายตำรวจหลังก่อนหน้านี้เจ้าตัวเพิ่งสร้างเสียงเอเอให้กับชาวเน็ตด้วยการโพสต์รูปคู่กับหนุ่มนายพร้อมลูกชายน้องเรซซิ่งพร้อมเขียนระบุแคปชั่นผ่านไอจีว่าความทรงจำ #รอยยิ้มพร้อมอีโมจิคอนรูปหัวใจสีแดงคืบหน้าล่าสุดสาวแพทก็ยิ่งขยี้ซ้ำความน่าสงสัยมากขึ้นไปอีกเมื่อพูดเปรยๆในรายการแฉข่าวสาวสตรองหลังทางพิธีกรร่วมอย่างปุ้ยพิมลวรรณบอกว่าหากใครไม่รู้จักตำรวจให้บอกแพทณปภาได้ ซึ่งเจ้าตัวตอบว่าตอนนี้ไม่รู้จักแล้วต้องไปติดต่อกันเอง ตนก็ยังไม่สามารถคุยอะไรกับคุณตำรวจเขา ส่วนตัวก็ไม่อยากโกหกอะไร เพราะเดี๋ยวอะไรจะไม่เป็นเหมือนเดิมกัน จนทางปุ้ยพิมลวรรณมีการด้านออกมาว่าจะไปดูรูปในไอจีว่าลบรูปหรือว่าซ่อนรูปไปหรือยัง ส่วนแพทณปภาก็ตอบมาว่ายัง อีกฝ่ายก็ยังไม่ลบรูปตน ขอดูก่อนว่าจะยังไง ไม่ได้เกิดการงอนอะไรรุ่นนี้แล้ว แต่เป็นการคุยกันและถ้าไม่ถามตนก็จะปล่อยให้เรื่องเงียบไป รอให้อีกฝ่ายมาตอบเอง ตอนนี้ว่างแบบยาวๆเลย ใครที่รออยู่ก็ว่างแล้ว เอาละสิเรื่องนี้ท่าทางจะไม่ธรรมดา คงต้องรอฟังสาวแพทออกมาตอบแบบเต็มๆแล้วล่ะค่ะว่าตกลงยังไง แค่ตอบเล่นๆจ้อจี้หรือว่าเลิกกันจริงๆ